จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเนาะ มาอัปเดตเรื่อง เรื่องชีวิตของแม่กุหลาบเนี่ยเนาะ เออก็ย้ายมาอยู่นี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพู้นเนาะจ้าเนาะ ตามที่รู้กัน เออ แล้วก็วันที่ห้าวันหนึ่งหั้นก็ฟ้าไอ้ <laughs> พาแฟนไปหาหมอ ไปหาหมอว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะ ไปแล้วทางโรงพยาบาลเพิ่นเพิ่นว่าอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้มามาขอใบส่งตัวอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง เออ กลับไปกลับมาหมดเวลาซื่อๆเลยบ่ได้เข้าไปหาหมอ เข้าไปแล้วแต่ว่าหมอเพิ่นบ่อยู่แล้วหั้นนะหมอเพิ่นไปทางอื่นแล้วประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะหมอเพิ่นก็เลยนัดให้ไปใหม่ ไปใหม่อังคารหน้าว่าซั่นว่าก็สิวันอังคารพู้นเด้อจ้ะเด้อค่อยสิได้ไปอีกเทื่อเนาะอู้แต่ว่าหลายเรื่องจังเลยไปอยู่โรงพยาบาลโอ๊ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่ว่าก็ต้องไปเนาะเพราะว่ามันมีความจำเป็น มันต้องมีเอกสารจากโรงพยาบาลเก่าอะนะจ้ะจ้ะไปไปไปยื่นทางพู้นเนาะอืมเห็นเพิ่นบอกว่า เห็นเพิ่นบอกว่ามันต้องใช้อันนั้นใช้อันนี้จั่งซี้นะเราก็ต้องกลับคืนมาเอาแม่นบ่เออ <laughs> ก็เลยบ่รู้เรื่องเลยมื้อนั้น ก็เลยกลับคืนมาหมอเพิ่นเลยให้ไปใหม่คือ คือว่าอังคารหน้าเนาะอังคารหน้าอังคารหน้าก็สิได้ไปใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเออก็บ่ได้มีอิหยังหลายจ้ะก็มีแค่นี้ล่ะเพราะว่าออกมาจากหั้นแล้วก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดงานเดะนี่ออกมาจากหั้นแล้วบ่ทันได้บ่ทันเฮ็ดงาน แต่ว่าเรานี่ก็ต้องไปดูแลหรือว่าไปรักษาเนาะว่ามันสิเป็นอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะก็สิวันอังคารค่อยสิรู้ถ้าเกิดว่าเป็นจั่งใดก็สิมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากค่ะทุกกำลังใจ ขอบคุณค่ะ